กากากาสนมองนกาคักๆแกงกาดิคกากากดนาเจนกานานางาจอบีเชตงาสาสาสาอายาบายาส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 าเนทเาตตตแลมตาาาาาวมาาาาอตาเยานานานาอมพีพนา ปาปาปาม่แม oh, ่แ่ปาพ่พ่พ่อเองมีอะไรายายายาชินิกาลียาตาลาลาอันน้ยสุพรรณวาว้าวตเชเปาเจว้าเขาเจเขาเจกันเลยะตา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 ม่ม่ชิดเชิดเตาตาบอฮ่าฮ่ฮ่าที่บ้าเาฮ่าฮ အာအာတဲတေဂူနိုင်နေအာပူဒါပါလေတလေတလေဖတ်ကြည့်ပါဆာဆာအိုကေဒါပါလေဗာရေးထားတာလေဟုတ်ပါတာအိုကေဒါရောအာကေဆာဟုတ်တယ်လာကဒါတန်ယာအခဒါတန်ယာသာသနာဆောင်တေဒါကေဆာကာယထတေဒါစေကဝဟဟဘာတတန် anala ba jazasi padala sasa padala daga jazia keba daga daga kesa siya jazaba daga sasia tatahu awahu asaba siyama anala khana la ba sayana ក <kaba> បាឡតតាំមកបាតតតាំមម៉កាតកមម៉វ៉េណាំមម៉ឆកបាកបាសាសបាសាល្គនកបាសាផាដាសាល្គនកបាសាផាដាកាខហត់ទេសបាកាខបាសាសាខហត់បានកាសា

哒哒，哈哈，阿叉，好的，阿拉，帕达莎，好的，哒丹呐，啊，等你过来，等你过来，帕哒莎啦，帕达莎啦，啦，所以把票转，到底啊，转票转的嘛，帕达莎啦，啦，所以到底啊，啦啦，为啥能老帮帮妈咪，帕达莎啦。 ลาไม่ตมมิลาลาเออพาตาซาลาก็้อะเดีนลาลาลาพาตาซาลาตตาวาซาตตานานานาาอาอายายาอาอายายาพี่อเอ好的่ะลน้อนานาโนกูพับบลพับพับสุบานเนี่ย好ไว้ชาลามชา white cha อืมเตียวมาแดแลบลูมออยล์เอออซังนะตะสักเปกากาซ่าเต๋ตะล่ะสักวา doesn't sleep twice white เต๋ฮะเต๋เนาะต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 ะจึดวาเนาะวากาบาเนอหมောက်ฉะล่ะ white cha ล่ะ เมาช่าล่ะไวช่าล่ะပ la> ြောပါအောင်เมาช่าเมาช่าပန္နလုံးရှ <h <h> <h ိလဲမမျိုးရွပြပါအောင်ခါกาငာနေဒါပါဝါ6လုံးဝမ်เมาะช่าဝီခါกาငာနေဒါပါဝါ6လုံးမမောင်ချေดุดุอืมအဲ့လားဗာလဲနာနာပါပါစာစာဟုတ်တယ်ပါလည်းဗာလဲပယ်တယ်မပါလဲခုနဆိုရထဲမှာ คาคาปาเนดาลาปาวเนาะปาสุราเมาชานยิ่แปาเนาะครับอืมพื่อนี่ปลาสุรอชาปลาวุ้ยตาตาปลตาปละอืมตาปาลาตาปลช่ตาตาล Ừ mm, la la ta họt đe la ta la ta Ừ họt đe ta họt đe ta mẫu ở à bà le ba bà cơ sa cơ sa họt đó à cơ sa cơ sa bà ừ la bà, à cơ sa cơ sa Ừm cơ

อ่าอากาศอ่ะนะทุกคนว่าอะไรประเสกก็เปียคคียคยาเตนะทุกคนว่าอะไรอืมไปเลยอ่ะระบาสปาปายีล่ะน่าเชิญอ่ะนะอืมฮอดเตะนะเนี่ยอัลขัวอืมตัววานะอ่าฮอดเตะฮอดบ่บ่วา ลาบันลาสเลารยิมเลยอันนามาลาบเอ๊ะมาลาบามานนี๋มาหาสามสาววันน้าสามสามาตาตานาเล้นเลือดทาบีเป่าสะเ วาซาเยตาเกียวัดนกาเกลย่โเพวารพวารพวาพลมพามเซาบาน่ยซาบวยมนเนยซาซเซยาโอเ Appa. Appa. Yabby, great. Right.